เจอยัง โอ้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 น้อง โอ้เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน เงียบ โอ้ไปโอ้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  โอ้ เจอแล้ว โอ้ สวัสดีครับ ผมนะครับชัยชาติ Channel หรือผู้ใหญ่ชัยชาติสังขะนะครับ วันนี้ผมเองก็ไปร่วมภารกิจนะครับ งานบุญงานบวชนะครับ ก็ตอนนี้เวลานะครับก็จะเย็นแล้ว ก็เลยว่าจะไปหาหวานแห ว่าจะได้ปลาหรือไม่ติดตามผมได้เลยครับ ไปเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วหนองน้ำที่จุดหมายที่จะหว่านแหอันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมหนึ่ง ก้อนดินนะครับ ดินกลมๆนี่แหละครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ จับเหก่อนนะครับจับเหก่อนเตรียมเหก่อนครับเดี๋ยวเราจะย่องไปดูว่าที่ตรงนั้นจะมีปลาไหมครับ อันดับแรกนะครับต้องย่องก่อนนะครับเงียบๆ สูตรย่องเลยสูตรนี้สุดยอดเลยดูหินวิเศษนะครับ เราจะรอสักพักหนึ่งครับรอให้ปลา มันมานึกว่ามันเป็นปลาจะนึกว่าเป็นอาหารหรือปลาเล็กนะครับปลาใหญ่จะชอบมานะครับ เราจะดูว่ามันจะมีไหมครับ ได้แน่นอนครับงานนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ยน้ำเย็นมากครับ โอ้ โอ้โห น้ำเย็นมากครับ ไม่เจอเลย ว้า ไม่เจอเลยครับเงียบเลยเงียบเลย ไม่ได้เลยเงียบเลยครับไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปนะครับ ขนาดตัดแบบไหน เดี๋ยวนะ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี่นะครับ รอบสอง นะครับหินนี้หินวิเศษ เพี้ยน หินนี้ต้องได้แน่นอนเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันได้ไหมไปเลยครับ อันดับแรกครับ เราต้องมาดูไม้ก่อนว่า ไม้ที่เราจะหว่านนะครับมันจะเป็น ทำเลเราก็ต้องโยนหินดูนะครับโยนหิน นั่งสักพักหนึ่งก่อนนั่งสักพักหนึ่งพี่น้องเรานั่งสักพักหนึ่งเราจะดูว่าปลามันจะเข้าไหมครับถ้าปลามันเข้ามันมีบ้วนน้ำปึ๊ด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 นะครับในน้ำนะครับมันจะเป็นเม็ดเม็ดอยู่ครับ เดี๋ยว เราจะดูว่ามันเข้าไหมยังครับ รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับ เงียบๆครับ พร้อมแล้วพี่น้องมาแล้วมันเข้าแล้วครับมันเข้าแล้วครับ เดี๋ยวทำขาก่อน ทำขาแหก่อนนะครับทำขาแหกดขาแหไว้ให้ดีๆนะครับ กดขาแหดีๆนะครับ กดรอบแล้ว ได้ไหมน้อ ถ้าไม่ได้วันนี้เราจะ หา หอยไปแทนครับโอ้ ได้ปลาขาวตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ปลาขาว ได้มาแล้วครับปลาขาว นั่น ง่ายๆบ้านเรานะครับหากินง่ายวิธีอีสานบ้านเราครับปลาขาวแล้วหนึ่งแต้มนะวันนี้ครับ เจอยัง โอ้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 น้อง โอ้เจอแล้วเดี๋ยวไปไหน เงียบ โอ้ไปโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไหน หายแล้วหายแล้วหายแล้ว โอ้โอ้เจอแล้วเจอ แล้วน้องโอ้โห โอ้ตัวไหนใหญ่นะตัวนี้ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ดูก่อนครับ ว่าใหญ่ไหมโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยว โอ้พี่น้องเห็นไหมครับเดี๋ยวใจเย็นครับแหกำลังพันอยู่ครับ ใจเย็นครับ เจอแล้ว โอ้ นี่แหละครับ โอ้ มาจุดมือครับพี่น้องเดี๋ยวแหพันก่อนครับ นี่ อยู่แน่นอนโอ้โห นี่อยู่แน่นอนครับพี่น้อง มาแล้ว โอ้ยหมานครับพี่น้อง ยอด นี่ โอ้สุดยอดเลย หินวิเศษนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับ เดี๋ยว โอ้ อะไรครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวจะติ้มกันโอ้ โอ้ ครับ ได้แล้วครับเต็มแรกนะครับโอ้โหหมานเดี๋ยวเราจะไป ปิ้งกินนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนติดตามเลยครับ ครับตอนนี้เราได้ปลาแล้วพี่น้องนี่ปลานะครับมีปลาช่อนปลาขาวด้วย 3-4 ตัวนะครับเราก็จะทำการหมักเกลือนะครับ เกลือทำไมมันเค็มเนาะ เกลือหวานไม่มีน่าจะมีเกลือหวานบ้างนะพี่น้องเนาะเกลือหวานหวานดูปลาเป็นนะครับพี่น้องนี่ สดๆเลยนะครับ นี่ มา หมักเกลือเลยครับ อันดับแรกกินง่ายๆนะครับพี่น้องบ้านเรามีอะไรกินง่ายๆตามบ้านเราภาษาบ้านเรานะครับอยู่ง่ายกินง่ายนะครับปลานะครับสดๆเลยเห็นไหม ดิ้นเลยยังไม่ตายครับนี่เห็นไหมสดเลยครับดูสิพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับวันนี้โอ้หมักเกลือนี่ กิน บ้านๆเนาะหมักเกลือกินตามท้องไร่ท้องนาตามสวนครับง่ายๆครับบ้านเราเนี่ย พี่น้องดูพี่น้องครับดูโอ้โห ใสครับ จับไปดูเลย พี่น้องครับ ปลาช่อนนะครับปลาช่อนอบเกลือนี่ ง่ายๆเลยพี่น้อง นะครับต่อไปนะครับเราก็ต้องเอา ไม้นะครับ นี่ วิธีการย่างครับบ้านเราไม่ต้องยากเลยนะครับเราไม่ต้องไปหาแบบอย่างอื่นมา เสียบเลยนะ พี่น้องเฮ้ย สุดยอดเลย เสียบไปนะ ตัวมันใหญ่นะพี่น้องต้องเสียบ โอ้โห นี่ พี่น้องครับ โอ้ย แหมเกลือ ร้อนนะครับ หมักเกลือเทเข้าไปตามคอนะครับใส่ให้มันชุ่มไปเลยนะครับเกลือไม่เค็มนะครับ เดี๋ยวมันจะมันเองนะครับอันดับต่อไป เอามีดดีกว่าครับเดี๋ยวเรามีดตัดดี มันยาวเกินครับ ยอดเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย โอ้โห นี่ สุดยอดเยี่ยมพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยครับ บื้อโอ้ หลุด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 โอ้ย โอ้ สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับบ้านเราแบบหากินง่ายๆนะครับหากินแบบบ้านๆนั่งแบบโอ้โห นี่ครับเอาไม้ออกก่อนนะครับ นี่ โอ้ ร้อนร้อนครับพี่น้องนั่นมาแล้วครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับนี่เรามีผักนะครับมา โอ้โหเนื้อขาวจั๊วะเลย โอ้ย น้องเอ้ย สุขใดสิเท่าอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยพี่น้องหากินตามบ้านนี่ครับหากินง่ายๆอาหารบ้านเราง่ายๆพี่น้อง โอ้ยเนื้อขาวจั๊วะเลย ร้อน ร้อนร้อนเลยโอ้ ยอดเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนื้อขาว โอ ยขาวอ่องจองเลยน้องนี่ น้องนี่นะน้ำจิ้มเฮานี่ จิ้มใหญ่ๆคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ว้า สุดยอดจริงพี่น้อง ตามด้วยผักพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ผักมายอดผัก อร่อยจริงๆพี่น้อง บายพี่น้องเอ้ยปลาคอยังไงเนาะ ริมหนองน้ำ คำแซ่บๆ มันหวานจริงๆพี่น้อง ปลาช่อนใหญ่ๆนี่ ไซส์นี้น่าจะได้มันกิโลกว่าพี่น้อง โลครึ่ง มันจริงครับวันนี้หินวิเศษวันนี้พา หากินแบบบ้านๆเราครับ สุขใดเราจะเท่าอยู่ที่บ้านเรา น้ำจิ้มเราใส่มะขามเปรี้ยวๆนิดนึงสุดยอดเลย ดูครับไส้มันใหญ่ๆเลยโอ้ ปลาไข่นะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยแซ่บนี่เนาะ เว้ย ไข่มันนะครับพี่น้องนี่ไข่มันครับ โอ้ร้อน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  ร้อนนะครับพี่น้อง ร้อนครับร้อนร้อนเลย สุดยอดครับพี่น้อง ใครคิดถึงบ้านนะครับบ้านเราเนี่ยโอ้โหตามบ้านเราธรรมชาติยามเย็น บรรยากาศฟังเสียงนกกินปลาอยู่ริมหนองน้ำมันเป็นอะไรที่มันหาไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย สุดๆแล้ว ดูสิพี่น้อง ดูอร่อยมาก ตามด้วยผัก ยอดจริงครับ ปลาขาวเราก็มี ปลาขาวโอ้โหนี่ก็ปลาขาว ใบทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่พี่น้องสุขสบาย สุดยอด สงสัยจะกินไม่หมดแน่พี่น้อง ต้องหา เอาไปฝาก แม่บ้านครับที่บ้าน ทำข้าวเรากินให้มันอร่อยก่อนนะครับ หิวข้าวครับวันนี้ ไม่ได้กินข้าวนะครับเลยมากินปลาก่อนแล้วค่อยห่อไปฝากเขาที่บ้าน ยอดเลย สงสัยกินไม่หมดครับพี่น้อง เดี๋ยวห่อไปฝากแม่บ้านดีกว่า สั่งข้าวต่อดูสิ ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ กินยังไงไม่หมดแน่นอนครับคนเดียวครับพี่น้อง ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อได้ทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ